เขา เงาของเขายิ้มกว้าง ผิดธรรมชาติ ก่อนจะค่อยๆยื่นมือออกมาจากในกระจก ฉันจะออกไป ต้นกรีดร้อง เขาคว้าค้อนหมายจะทุบกระจกให้แตก แต่ไม่ทันมือของเงาคว้าคอเขา กระชากเข้าไปในกระจก ร่างของต้นดิ้นทุรนทุราย กรีดร้องสุดเสียง ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลง เลือดกระเซ็นเปื้อนกระจก เหมือนมีใครถูกฉีกเป็นชิ้นๆจากข้างใน แม่บ้านของคอนโดมาเคาะห้อง เธอได้รับแจ้งให้มาตรวจสอบเพราะต้นหายตัวไป พอเธอเปิดประตูเข้าไป ห้องน้ำว่างเปล่า แต่กระจกเงาบานใหญ่สะอาดจนผิดปกติ เธอเดินเข้าไปเช็ดฝุ่นที่เกาะบนกระจก แต่แล้วเธอก็หยุดนิ่ง เธอเห็นบางอย่างในกระจก เป็นต้น ยืนจ้องมองเธอจากอีกด้าน เขาค่อยๆยกมือขึ้นเคาะกระจกเบาๆ ก๊อกก๊อกก๊อก เธอชะงัก ใจเต้นแรง รู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังเรียก เธอ